ก็วันนี้มาแปลกนิดนึงนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือหน้าตาของโต๊ะทำงานของผมนะครับ เป็นโต๊ะทำงานที่ไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่หรอก ดูจากสภาพโต๊ะก็จะเห็นนะครับ คือคลิปนี้เนี่ยไม่ได้จะมาทำวิดีโอให้ความรู้สอนวิจัยอะไรเหมือนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าพอดีว่ากำลังจัดชั้นหนังสือใหม่นะครับ แล้วก็เลย คิดได้ว่ามันมีหนังสือที่ผมได้อ่านแล้วผมคิดว่ามันน่าสนใจอ่ะมันอ่านง่ายอ่านสนุก แล้วก็อยากจะแนะนำให้ใครที่สนใจได้ลองไปหาซื้อหาอ่านกัน หรือว่าใครที่เคยอ่านแล้วมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน ก็หนังสือที่จะมาแนะนำในครั้งนี้จะเป็นหนังสือที่คัดมาแล้วว่าจะเกี่ยวข้องกับ เชิงของข้อมูลสถิติ รวมถึงพวกระบาดวิทยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูกัน ก็เล่มแรกที่จะมาแนะนำนะครับ ก็คือเจ้าเล่มนี้ครับ Naked Statistics นะครับ สถิติฉบับเซ็กซี่ ดูสภาพความเปื่อยนะครับ ความเปื้อนของหนังสือเล่มนี้ คือเล่มนี้เนี่ยเอาจริงเป็น หนังสือเล่ม น่าจะเล่มแรกๆเลยมั้งครับ ตั้งแต่ ที่ผมเรียนจบแล้วก็เริ่ม ทำงานเนี่ย แล้วก็ไปเดินร้านหนังสือเจอนะครับ คือมันเป็นหนังสือที่เขียนถึงสถิติ แต่ว่าจะไม่ใช่การเล่าในเชิงของวิชาการอะคือเขาเอาเรื่องราววิชาการมาปั่นมาย่อยให้มันกลายเป็นเรื่องสนุกสนุกเป็นหนังสือกึ่งวิชาการอ่านสนุกใช้คำนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเนื้อหาข้างในเนี่ยเขาก็จะพูดถึงสถิติในหลายแง่มุมเลย แต่ว่าเอาจริงเขาจัดเรียงเนื้อหาค่อนข้างดีนะ คือเขาจะไล่ตั้งแต่แบบเบสิกพื้นฐานเลยว่า สถิติคืออะไร แล้วก็ไล่ไปสถิติเชิงพรรณนา วิเคราะห์หาสหสัมพันธ์ มีเรื่องของความน่าจะเป็น เรื่องของ ทฤษฎีแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลาง ไปจนถึงสถิติที่ใช้ในการอนุมานรวมเนี่ยมีจนถึงแบบพวกการวิเคราะห์ถดถอย คือถ้าเกิดว่าดูจากสารบัญนะจะเข้าใจได้ว่านี่อาจจะเป็นหนังสือวิชาการเหมือนเป็นหนังสือสถิติที่สอนในมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ย แต่เนื้อหาข้างในครับมันจะเป็นเนื้อหาที่เขียนมาแบบอ่านสนุก มียกตัวอย่างการที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวเลขในหนังสือข้างในเนี่ย มีไม่ค่อยเยอะนะครับ คือถึงแม้ว่ามันจะพูดถึงตัวเลขนะ เพราะว่าคนเขียนเขาก็บอกอยู่ว่าเขาไม่ได้ชอบตัวเลขเท่าไหร่นะครับ เขาไม่ได้ชอบแคลคูลัส แต่ว่าเขาหลงรักในสิ่งที่เรียกว่าสถิติ เพราะว่าสถิติเนี่ย มันอยู่รอบตัวเรา เล่มนี้เนี่ยจริงๆมันตีพิมพ์ออกมานานแล้ว แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะเพิ่งตีพิมพ์ใหม่นะครับ เหมือนไปเดินร้านหนังสือแล้วเจออยู่ว่ามีฉบับใหม่มา ซึ่งตอนแรกก็คิดอยู่ว่าซื้อกลับมาเก็บดีไหม เพราะว่าเล่มนี้มันเก่าเหลือเกิน แต่ก็พบว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ถ้าหนังสือมันยังอ่านได้อยู่และเนื้อหาข้างในไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเนี่ยก็ เล่มเดิมไปก่อนแล้วกัน หน้าปกนะ มันเป็นรูปตูด ไม่ใช่นะนี่มันเป็นรูปกราฟนะ แต่ว่ามันซ้อนกันเป็นตูด ก็สมชื่อสถิติฉบับเซ็กซี่ ส่วนเล่มที่2นะครับจึงเป็นหนังสือเกี่ยวกับสถิติอยู่นะครับ มันคือเจ้าเล่มนี้เลย The Art of Statistics นะครับ คือ มันเป็นหนังสือนะเปื้อนอยู่แล้ว เปื้อนอีกแล้ว คือหนังสือเล่มนี้ครับมันเป็นหนังสือที่เนี่ยก็ตามชื่อมันเลยนะครับคือมันสอนเกี่ยวกับสถิติเลยแหละเล่มนี้เนื้อหาการเรียบเรียงเนี่ย จะมีความคล้ายกับไอ้ตัว Nude Statistics นะครับแต่ว่ามีความจริงจังกว่าใช้คำนี้แล้วกันคือเนื้อหาข้างในเขาจะจริงจังกว่าเยอะเลยเป็นหนังสือที่มีความเป็นวิชาการสูงกว่าแล้วก็ไล่เรียงเนื้อหาดี และละเอียดนะครับกว่า Nude Statistics นะครับคือถ้าอยากอ่านเอามันเนี่ยไปเล่ม Nude นะครับแต่ถ้าอยากอ่านเล่มที่มันแบบได้เนื้อหาจริงจังด้วยเนี่ยผมแนะนำว่าเล่มนี้นะ เนื้อหาในช่องของ SAP101 เนี่ยก็จะมีบางส่วนที่หยิบมาจากเล่มนี้เหมือนกันนะครับแต่สารภาพเลยว่า ยังอ่านไม่จบนะเล่มนี้ <laughs> นี่ครับ The Art of Statistics เล่มต่อมาจะขอโดดข้ามมาหน่อยครับมันจะไม่ใช่หนังสือสถิติแล้วแต่ว่าจะเป็นหนังสืออีกเล่มนึงที่หาอ่านแนวนี้ยากอะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าหาอ่านยากมากก็คือ ระเบียบแห่งการระบาดครับ Rules of contagion นะครับคือหนังสือระบาดวิทยาที่เขียนแบบไม่ใช่หนังสือเรียนอะ สำหรับผมว่ามันหาค่อนข้างยากนะ คือหนังสือเล่มนี้ครับก็ตามชื่อเรื่องเลยครับระเบียบแห่งการระบาดมันพูดถึงหลักการระบาดวิทยาครับคือระบาดวิทยาเนี่ยมันจะพูดถึงการแพร่กระจายของสิ่งสิ่งหนึ่งไปยังอีกสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโรคติดตรงโรคติดต่อนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะมีคุณสมบัติในการติดจาก host ไปสู่ host ใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็แพร่กระจายไปเรื่อยแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งมันก็จะหยุดไปหนังสือเล่มนี้มันก็พูดมุมมองของระบาดวิทยานี่นะครับแต่ว่าพูดในเชิงที่เป็นแบบโรคระบาดรวมไปถึงการ adapt เอาความรู้เรื่องระบาดวิทยาไปอธิบายเรื่องอื่นๆด้วย ระบาดวิทยาเอาไปอธิบายเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ด้วยนะ สิ่งที่เป็นเหมือนกับไวรัลนะครับคลิปวิดีโอที่เป็นไวรัลคอนเทนต์ที่เป็นไวรัลต่างๆในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็โดยคอนเซปต์ของการไวรัลของมันนะครับมันก็สามารถอธิบายได้ด้วยศาสตร์ของระบาดวิทยาเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับหนังสือเล่มนี้ก็เจ๋งมากแล้วก็อย่างที่บอกผมรู้สึกว่าแนวนี้มันอ่านค่อนข้างหาอ่านค่อนข้างไม่ง่ายนะ ก็ เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าหาซื้อมาได้นะครับ The Rules of contagion ครับ ต่อมาขอเปลี่ยนกลับมาเป็นหนังสือในหมวดที่เกี่ยวข้องกับ วิธีการทำความเข้าใจข้อมูลผมใช้คำประมาณนี้แล้วกันนะครับเล่มที่ผมจะแนะนำก็คือเล่มนี้แหละครับ Factfulness นะครับจริงๆแล้วโลกดีขึ้นทุกวัน เล่มสีส้มแป้นนี่เลยนะครับ คือ Factfulness เนี่ยเป็นหนังสืออีกเล่มนึงที่เป็นเหมือนกับเป็น top seller นะครับเป็นยอดฮิตเป็นหนังสือเล่มที่บิลเกตแนะนำให้กับนักศึกษาจบใหม่ทุกคนในอเมริกาในสักปีหนึ่งนะผมจำรายละเอียดไม่ได้ แต่ว่าตัวหนังสือเนี่ยมันจะพูดถึง เกี่ยวกับวิธีการมองข้อมูลนะวิธีการทำความเข้าใจข้อมูลโดยจะชี้ให้เราเห็นว่ามนุษย์เนี่ยมันจะมีเหมือนกับสัญชาตญาณนะครับที่ทำให้เรา อ่านข้อมูลด้วยอคติอ่ะคือเราจะไม่เห็นภาพรวมของข้อมูลที่แท้จริงนะครับ เช่นเรามักจะมองข้อมูลในลักษณะที่เป็นขาวกับดำไปเลยหรือว่ามองข้อมูลแบบ stereotype เหมารวมไปเลยซึ่งในความจริงแล้วมันไม่ถูกต้องนะครับ มันเป็นอคติที่อยู่ในวิธีคิดของเรานะครับและเราจำเป็นที่จะต้องแบบรู้เท่าทันมันซึ่งถ้าเรารู้เท่าทันวิธีการคิดหรือว่าหลักสัญชาตญาณบางอย่างที่มันอยู่ใน ในตัวเราได้เนี่ยมันจะทำให้เราอ่านข้อมูลด้วยอคติที่ลดน้อยลงคือมองเห็นข้อมูลอย่างที่มันควรจะเป็นจริงๆหนังสือเนี่ยมันออกจะเป็นแนวแบบ optimistic นิดหน่อยนะก็คือแบบค่อนข้างมองโลกในแง่ดีเพราะว่าเขาจะมองข้อมูลในภาพรวมขนาดใหญ่นะครับเป็นเชิงแบบมหภาคเลยอะซึ่งเขาก็จะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วในทุกๆส่วนของโลกของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเชิงของระบบสาธารณสุขสิทธิเสรีภาพการเข้าถึงการศึกษาอะไรเงี้ยมันค่อยๆดีขึ้นนะมันเป็นสิ่งที่มีการพัฒนาขึ้นในทุกๆภาคส่วนเพียงแต่ว่าการที่เราอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มองย้อนกลับไปอดีตด้วยใจที่เป็นอคติเนี่ยมันทำให้เราไม่เห็นภาพที่แท้จริงว่าจริงๆแล้วมันดีขึ้นอยู่ก็เป็นอีกเล่มนึงที่แนะนำนะครับ Factfulness แล้วก็มาถึงเล่มสุดท้ายครับเพิ่งเปิดอ่านไปสดๆร้อนๆเมื่อคืนเลยเล่มนั้นก็คือ Fooled by randomness ครับฝีมือโชคชะตาหรือว่าสุ่ม บทบาทของโชคที่ซ่อนอยู่ในชีวิตและตลาดหุ้นนะครับนี่ Black Swan นะครับ คือหนังสือเล่มนี้มันพูดถึงเนี่ยเลยครับ randomness นะครับหรือว่าภาวะสุ่มคือเขาจะเป็นหนังสือที่เป็นเหมือนกับเป็นการท้าทายเชิงความคิดนะครับคือเราต้องเข้าใจอย่างนี้กันว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พยายามเอาชนะ การสุ่มใช่ไหมการทดสอบสมมติฐานทางวิทยาศาสตร์มันคือการพยายามที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดขึ้น by chance ก็คือไม่ได้เกิดมาโดยความฟลุกความสุ่มอะไรเงี้ย แต่ว่า หลายๆส่วน ในการใช้ชีวิตของเราหรือว่าในหลายๆส่วนที่ถึงแม้มันจะดูเป็นวิทยาศาสตร์ดูแบบคำนวณได้จับต้องได้เช่นการขึ้นลงของหุ้น สภาพเศรษฐกิจหรือว่าความสำเร็จของใครสักคนเนี่ย มันมีส่วนที่เกินควบคุมอยู่มันมีส่วนที่เราไม่สามารถที่จะ control มันได้นะครับนั่นก็คือ การสุ่มนั่นแหละ ซึ่งหนังสือนี้เขาก็จะมาพูดถึงในส่วนนี้ว่าจริงๆแล้วดวงเนี่ย มันอยู่ในทุกที่เลยนะไม่เว้นว่าจะอยู่ในวงการไหนก็ตามนะครับก็เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ผมว่าค่อนข้างจะแบบท้าทายความคิดนะครับแล้วก็ เมื่อคืนอ่านไปได้แบบบทหนึ่งก็รู้สึกว่ามีความกวนประสาทเล็กๆดีเหมือนกันนะครับชอบ Fooled by randomness ส่วนตัวเนี่ยก็ยังมีหนังสือที่รู้สึกว่าอ่านแล้วชอบอีกใน หลายๆเล่มนะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่แนวเนี้ยมันไม่ใช่แนวเดียวกันที่จะเอามานำเสนอพร้อมๆกันได้นะครับในความรู้สึกเนาะก็คิดว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะเอาหนังสือแนวๆอื่นบ้างนะครับมาแนะนำ คือส่วนตัวเป็นคนอ่านหนังสือไปเรื่อยอ่ะมันไม่ค่อยมีแนวอะไรชัดเจนอ่านสเปซสปะว่างั้นเถอะก็สำหรับใครที่มีหนังสือแนวๆแบบสถิติ วิจัยข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะที่อ่านสนุกอ่านง่ายแล้วอยากจะเอามาแนะนำกันเนี่ยก็ชี้เป้าป้ายยากันได้นะครับ เดี๋ยวจะตามไป ครั้งนี้ก็ ไปแล้ว
เนื้อหาส่วนใหญ่ในช่องเราก็จะเกี่ยวข้องกับหลักในการอ่านและทำความเข้าใจงานวิจัยทางคลินิก รวมไปถึงเนื้อหาอื่นในแวดวงวิทยาศาสตร์สุขภาพที่ผมเห็นว่าน่าสนใจ ถ้านี่คือสิ่งที่คุณกำลังให้ความสนใจอยู่หรือเห็นว่าอย่างน้อยมันมีประโยชน์เนี่ย ก็รบกวนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับ